สวัสดีครับ พบกับช่อง TWF นะ ตอนนี้เราพาแขกรับเชิญคนหนึ่งเอ้ยหันมา <laughs>
ครับผม
นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างเมกานะเมกาพาเมกาสะพานเหล็ก ผมพาเขามาเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวพาไปทำภารกิจกัน ไปภารกิจมีอยู่ว่า ผมจะเลือกของหนึ่งชิ้น ให้เขาบอกชื่อ แล้วก็เขาเรียกนะ บอกรายละเอียดของมันแล้ว ถ้าเขาพูดถูก ผมก็จะซื้อของอันนั้นให้เลย ไปกันเลยครับผม อันนี้ชื่ออะไรมาจากซีรีส์อะไร
เนี่ยมันเขียนอยู่แล้ว Infinite ครับติดกันดั้มไขทัวร์ครับผมจากภาค Seed Freedom ครับ ครับผม
แล้วคนขับคือใคร
เป็น อาซานซาร่าครับผม
ถือว่า
アスランザラだな。心を読めるんじゃなかったのか。
ขายถูกแล้วกันเดี๋ยวซื้อให้เลย โอเคครับ ทีนี้ก็ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นนะเดี๋ยวดู โชว์ของเลย นี่นะครับผม
เอาเรื่องครับ
เอาเรื่อง <laughs> ผมแนะนำชื่อนะครับ อันนี้เป็นพี่เจมส์นะ ก็เรียกว่าเป็นรุ่นพี่ทำงานเดียวกัน ที่ผมพามาวันนี้เพราะว่าถือว่า พามาซื้อของขวัญวันเกิดด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นชิ้นสุดท้ายของเขาที่เขาได้ แล้วก็อาจจะเป็นชิ้นสุดท้ายของเขาที่เขาได้ นะครับผม ถ้าชอบให้กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมกับช่อง T.W.F Travel with Friends นะครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย